ได้มั้งยังอะพี่ตรงเนี้ย
ได้ไปสองสามตัวแล้ว
เนี่ยนะ นั้นนะ
กัดแถวนู้นน่ะ มันกัดไม่ค่อยโดนแหนมันหนา อมแหนหมด เล่นไอ้ดุไอ้ดุไม่ตามสักทีเลย ปลาดุก ไม่ตามสักทีเลย โดนจนได้มึง ไม่ใช่ โดนจนได้ ตามมึงมานานแล้ว โอ้โหเหี้ยปลาดุก
เดี๋ยวผมตามปลาดุกอยู่ดิ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวนะจะขาด โอ้ยกำลังอยากได้เลยดุกเนี่ย ลงบ่อ
เอ้ย
คีเปอร์อยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะพี่
โอ้โห
นี่ผมกัดอยู่อะไรตรงเนี้ย
โอ้ย
ผมกำลังอยากได้เลยนะ
โบโบ
เอาวะพี่
เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึง
ได้เลย
<laughs>
ผมตามอยู่ตะกี้ผมหยอด 3-4 รอบแล้วตรงเนี้ยกัดแล้วไม่โดน
ขอแป๊บนึงขอยืมแป๊บนึง
ได้ ผมตาม 3-4 รอบแล้วเนี่ยเพราะผมจะเอากลับไปลงบ่อไง เพราะผมได้ที่นี่ไปก็เนี่ยสีทองเนี่ย
แป๊บนึงนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมปลดให้ พี่
ครับหันกล้องให้หน่อย ตามมานาน
ผม
ที่สุดก็โดน
ก็ตามอยู่
กดถ่ายรูปให้ด้วย